ลิซ่า วาย จี เจ็ด ปีได้รับคำชมจากหยางฮยอนบ่อยที่สุด ได้ A ทุกรายเดือนสู่ Forever with Lalisa สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาดูเรื่องราวกับน้องลิซ่ากับ วาย จี กันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดแฟนชาวไทยและทั่วโลกนะคะ ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็ก Forever with Lalisa ค่ะ ขึ้นหนึ่งในเทรนด์ประเทศไทยในตอนนี้นะคะ แฟนๆชาวไทยต่างก็ออกมาพูดถึงตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีแห่งการเดบิวต์มาเป็นศิลปินนะคะ แห่งค่าย วาย จี Entertainment ของลิซ่าลลิสามโนบาลแห่ง Blackpink นะคะ สู่ Blackpink Girl Group ชื่อดังระดับโลกค่ะ เด็กน้อยจากประเทศไทยนะคะ ได้รับคำชมจากหยางฮยอนบ่อยที่สุด ได้ A ทุกรายเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การแรป การเต้น แถมยังได้ทำหน้าที่คิดออกแบบท่าเต้นอีกด้วยล่ะค่ะ สู่ศิลปินหญิงที่มีคุณภาพ ศิลปินมากความสามารถครองใจผู้คนไปทั่วมุมโลกค่ะ หนึ่งใน สี่พัน คนที่ผ่าน วาย จี Entertainment Audition สู่ในการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวลลิสา มีเพลงฮิตนะคะ อย่างเพลงลลิสาและเพลงมันนี่ค่ะ โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง สู่ศิลปินหญิงที่มี เจ็ด สถิติ Guinness World Record ลิซ่าคือศิลปิน K-pop คนแรกที่ชนะรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards ลิซ่าคือ K-pop คนเดียวและคนแรกที่ชนะรางวัล เอ็ม ที วี Europe Music Awards จำนวนการดูมิวสิกวิดีโอใหม่ โดยศิลปินเดี่ยวที่มากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube กลายเป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้เข้ารับชมเร็วที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก โดยศิลปินเดี่ยว K-pop คือศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify เร็วที่สุด กลายเป็นอัลบั้มของศิลปิน K-pop เดี่ยวที่มียอดสตรีมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้ง และมีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram ในตอนนี้นะคะสำหรับในวงการ K-pop นั่นเองละค่ะ แฟนๆ ต่างก็ออกมาชื่นชมตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่มีคุณภาพของน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมากค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ทางสื่อทั่วโลกต่างก็ลงข่าวกันเยอะมากๆค่ะ ที่นักร้องชื่อดังระดับโลกตัวแม่แห่งวงการบันเทิงนะคะ อย่างคาร์ดิบีค่ะ ได้มีการเปิดเผยว่าเพลงโปรดของเธอนั้นคือเพลง Money ของลิซ่าแห่ง Blackpink ค่ะ พร้อมกับร้องแล้วก็ใส่ทำนองเพลงลงไปด้วย แฟนๆ ต่างก็คาดว่าอยากให้ทั้งสอง collab กันสักครั้งหนึ่ง สื่อต่างก็ตีข่าวนี้กันหนักมากเช่นเดียวกัน เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ